รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับพบกับเดียนอีกแล้วนะคะในรายการยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บค่ะคุณผู้ชมคะรายการที่จะมีแต่คำถามซอบๆกับแขกคนสำคัญแต่แซ่บค่ะคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทางช่อง เก้า MCOT HD ค่ะเดียนประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากรายการของเดียนตอนนี้มีแต่คนต้องการการรับชมค่ะแต่ถ้าหากท่านที่ไม่สามารถนั่งชมผ่านทางหน้าจอทีวีตอนนี้ได้ Facebook Live สิคะตอนนี้ตรงเวลาพร้อมกันเป๊ะเลยนะคะหรือคุณผู้ชมจะดูย้อนหลังได้ที่ YouTube อย่าลืมกดเรียกว่าติดตามเดียนด้วยนะคะคุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเดียนนะคะวันนี้เดียนไปเชิญมาค่ะคุณผู้ชมคะหนึ่งขยงใหญ่เลยค่ะตอนนี้เดียนไปฉกมาจากแฟนเพจชื่อดังนะคะเพจนี้นะคะมีคนเข้าไปเป็นแสนเลยเดียนก็ไม่รู้นะคะมันมีอะไรดีนะคะแต่เท่าที่ทราบนะคะคนในเพจนี้ค่ะวันๆไม่ทำมาหากินค่ะไปไล่เก็บขยะมาตัดเป็นเสื้อผ้าโพสต์นนโพสต์นี่อุ้ยตายตายคนติดตามเป็นแสนดังไปทั่วโลกแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเรียนเชิญมาแล้วค่ะคุณผู้ชมกีกี้และจูโน่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกอุ้ยตายตายแล้วนี่ไปเอานางเงือกน้อยมาจากไหนคะหนูชื่ออะไรคะลูก
เด็กชายสุรบดีสาลีผิวครับ
เหรอคะแล้วชื่ออะไรคะชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
จูโน่ครับ
อ๋อจูโน่เหรอจูโน่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอะ
<chuckles> เป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไรคะ
ไม่ตอบ
ไม่ตอบอ๋อตายแล้วมีการไม่ตอบด้วยนะคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามหนูหน่อยสิคะว่าเออมีแฟนเพจเยอะมากเป็นแสนๆนี่เรื่องจริงหรือเปล่าคะ
<laughs> ก็ตอนนี้ยอด follow แสนกว่าค่ะอาจารย์
เหรอคะ
ค่ะ
ทำไมเขาใช้ชื่อว่ากีกี้จูโน่นางฟ้าบ้านนา
อาค่ะ
มันมายังไงคะ
ก็ความเป็นมาก็คือกีกี้นี่คือหนู จูโน่ก็คือน้อง
ค่ะ
ก็คือนางฟ้าบ้านนา คือเราต้องการรังสรรค์เสื้อผ้าที่ทำจากวัสดุตามท้องไร่ท้องนา หรือขยะที่อยู่ตามท้องนา มารังสรรค์ให้เป็นชุด Victoria's Secret ก็ Victoria's Secret ก็คือเป็นนางฟ้าวิกตอเรียของเราก็เลยเป็นนางฟ้าบ้านนาค่ะ
อ๋อพูดง่ายๆก็เลียนแบบเขาเขาดูหรูหราเลิศเราก็ดูขี้ไก่ไปเลยขี้ไก่ขี้ควายไปใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เรียกเลียนแบบค่ะอาจารย์ ก็เป็น inspiration เพราะว่ารูปแบบการทำมันไม่เหมือนกัน แต่จะเน้นแนวปีก
อ๋อ
เพราะว่านางฟ้าจะต้องมีปีก หนูก็เลยบอกว่าชุดหนูส่วนใหญ่มันจะมีปีก หนูก็เลยเป็นนางฟ้าบ้านนา
ได้ข่าวว่ากีกี้เธอเป็นดีไซเนอร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็น อ่า ดีไซเนอร์ เป็นคนทำชุดค่ะ แล้วก็เป็นแอดมินเพจ
เธอร่ำเรียนอะไรมากันหรือเปล่าดีไซเนอร์
ไม่ได้เรียนอะไรเลยค่ะ
ว้าเธอกล้ามาใช้ชื่อนี้ได้ยังไงยะดีไซเนอร์ก็ต้องแบบแหมต้องแบบอย่างเงี้ยค่ะเขียนอะไรอย่างเงี้ยเขามีสถาบันรับรองนะยะ เออแล้วเธอไปฝึกหัดเอาประสบการณ์มาจากไหนล่ะ
ก็คือครูพักลักจำค่ะ จากการดูทั่วไปอะค่ะอาจารย์ ก็คือหนูชอบดูอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ชอบดูแบบแบบว่าแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เอามาครูพักลักจำแล้วก็การร่างแบบร่างอะไรอย่างเงี้ยหนูก็หัดหัดเองไม่ได้เรียนจากสถาบันไหน
ขอประทานโทษเรียนถามคุณจูโน่นิดนึงได้ไหมคะคุณจูโน่คุณประทานโทษคุณเป็นนางแบบเหรอคะ
เป็นนางแบบใช่ไหมคะ
เออเหรอเอ๊ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวค่ะเรียนเรียนต้องกินยาดมแล้วมันก็เรียนเวียนหัวล่ะค่ะน้องน่ารักมากเลยจูโน่อายุเท่าไหร่แล้วลูก
<laughs> อายุเท่าไหร่คะ <chuckles> หนูอายุเท่าไหร่ลูก
เท่าไหร่แล้วลูกสี่ขวบ
แปด
แปดขวบ
แปดเออทำไมตอบช้าดูแรมมันต่ำจังเลยเป็นอะไรลูกมาไกลหรือเปล่าคะ
คือตื่นตั้งแต่ตีห้าค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอคะ ได้ข่าวว่าหนูใส่ชุดนี้มาจากที่ต่างจังหวัดเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวเหรอ
คือใส่ มาใส่ที่นี่ค่ะแต่ว่าเตรียมชุดมาแต่ว่าคือมาทำเองที่เนี่ยค่ะก็คือเตรียมเป็นสแลมมาแล้วก็มาทำ
อ๋อเหรอคะ หนูคะหนูทำไมหนูเลือกเอาจูโน่เป็นนางแบบแล้วคะเขามีจุดเด่นตรงไหนคะ
ก็คืออย่างแรกคือน้องก็จะชอบแต่งตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็คือเวลาน้องโพสอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบจะมี
ค่ะ
inner ในตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นน้าหลานกันแล้วก็มีความชอบที่คล้ายคล้ายกันก็เลยมาทำตรงนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อหนูเป็นน้าหลานกัน แต่ในทีมหนูไม่ได้มีแค่สองคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูมีกันทั้งหมดกี่คน
มีรวมกี้ด้วยเป็นห้าคนค่ะอาจารย์
อ่ะแล้วหนูมาเอ่ยชื่อแค่กีกี้กับจูโน่แล้วคนอื่นก็ไม่น้อยใจหรือยะไม่เอ่ยชื่อ
ก็ ก็จะมีแทมมี่แองจี้แล้วก็เจนนี่ค่ะอันนี้คือชื่อชื่อในวงการแต่ว่าชื่ออีกอย่างหนึ่งก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง
แถมไม่ แองจี้ อ๋อ หนูก็ดัดจริตนะคะอุตส่าห์ตั้งชื่อที่มันดูแววแววเออเออขอโทษนะคะหนูเออจูโน่ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
จูโน่คะแม่อยากเห็นหนูโพสท่ากับชุดนี้ค่ะได้ข่าวว่าท่าหนูเด็ดขาดมากแม่อยากดูได้ไหมคะลูก
ยิ้มค่ะยิ้มจิกกล้องเลยลูก
จิกค่ะไอ้
<chuckles>
ยเซ็กซี่ต่างหากนะคะ
มองกล้องนู้นค่ะมองกล้องนู้น
เอามองกล้องค่ะมองกล้องนี้เลยค่ะ
มองกล้องนู้น มองกล้องนู้นนะคะแล้วยิ้มยิ้มสวยๆ
ค่ะ ใส่แล้วน่ารักอะค่ะแล้วใครเป็นคนไปสอนเขาล่ะคะ
ก็
นั่งค่ะลูก
ก็กิ
โอ๊ยอะไรคะอะไรหลุดเอ่อประทานโทษนางแบบเดี้ยนนุ่งกางเกงในมาหรือเปล่าคะ
<chuckles> นุ่งค่ะ
อ๋อนุ่งเหรอคะเดี้ยนนึกว่าประเดี๋ยวโอ้
ใช่ค่ะ นั่ง
ห่อหมกปลาช่อนจะหล่นลงมานะคะ
<chuckles> ค่ะ
ชุดนี้ชื่อชุดว่าชุดอะไรคะ
ก็จะเป็น reference ของน้ำตาลชลิตาสุนเสน่ห์ค่ะเป็นชุดเอ่อชุดราตรีค่ะ
เหรอคะเออปะ
แต่อันนี้ก็จะเป็นน้ำเต้า <chuckles>
อันนั้นน้ำตาลนะคะหนูชื่อน้ำเต้าเหรอคะค่ะประทานโทษวัสดุนี่คืออะไรคะ
สแลมค่ะสแลมที่ใช้กันแดดกันกันแดดนะคะสแลมที่เขาใช้แบบกันแดดให้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคงคันพิลึกเลยนะคะขอโทษต้นทุนชุดนี้ดูแพงไหมคะ
ต้นทุนทุนนี้ก็คือมันเหลือจากที่พ่อเอาไปมุงหลังคาให้ไก่อะค่ะ
อ๋ออ๋อ โอเคนะคะ มุงหลังคาให้ไก่เหลือใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วชุดเออประทานโทษนะคะ เออโอ้เลิศมาก ชุดนี้นี่คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้ข้างในที่จะเป็นกลมๆที่จะเป็นฝาชีนะคะ
ฝาชี
ใช่ค่ะ
ฝาชีครอบอาหารนั่นเหรอคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะอาจารย์จะเป็นฝาชี
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฟอยล์ที่ว่าเอาไว้ห่อแอปเปิลนะคะ
แล้ว โฟมห่อแอปเปิล
ใช่ค่ะ
และตัวยกนมนั่นล่ะคะ
ก็เป็นเสื้อในเก่าๆ แล้วเราก็เอามาประดับด้วยโฟมห่อแอปเปิลนะคะ
เหรอคะ ประทานโทษนะคะ หนูไปสอนลีลาการโพสต์ จิกหน้าจิกตาดูหน้าหมั่นไส้แบบนี้ ให้กับเด็กๆ หนูไปเอาความรู้ที่ไหนมาสอนคะ
ก็คือกี้ก็ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ศึกษาแล้วก็เอามาสอนน้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องๆเขาก็มีพรสวรรค์กันอยู่แล้วด้วย
เออนะดูท่าทางก็แบบ
ใช่ค่ะ
นิดนึงก็อืมเขาไปหัดมาจากไหนกันนะเด็กสมัยนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ใครนะคะโด่งดังไปทั่วโลกกิกี้เองใช่ไหมคะตอนนี้
ตัวกี้แล้วก็ตัวน้องนางแบบค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
มันโด่งดังไปทั่วโลกได้ยังไงคะหนู
ก็มันมีจากเริ่มแรกเลยก็คือประเทศแรกที่เอาไปลงข่าวจะเป็นเวียดนาม
อ๋อ
แล้วคราวนี้ก็คือจะเป็นเพจของ
อ๋อนี่นี่นี่คือคือคือที่เวียดนามใช่ไหมคะ ดูสิคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นของทางบราซิลค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีโครเอเชีย แต่โครเอเชียเนี่ยคือแบบ คือคนจะแชร์เยอะมากแสนกว่าแชร์ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
โอ้
ซึ่งแบบ
เขาชื่นชม หรือว่าเขาไม่เคยเห็นอะไรบ้าบอขนาดนี้ คือแม่ไม่เข้าใจอะค่ะหนูกีกี้
เขา เขาชื่นชมค่ะ เพราะว่าจากที่เราไป ไปอ่านคำแปลที่มันแปลโดยอัตโนมัติใน Facebook ก็จะประมาณว่าแบบประมาณ fantastic คือแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันมหัศจรรย์มาก
อืม
ฉันชอบจังเลย คือมันเป็น เอ่อ ไอเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอเดีย ไอเดียดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออหนูจูโน่คะ แม่ถามหนูหน่อยได้ไหมคะลูก ระหว่างหนูกับคุณชมพู่อารยา หนูว่าใครสวยกว่ากันคะ
ใครสวยกว่ากัน
จูโน่
จูโน่สวยกว่าอ้ายแม่เชียร์ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นดีเห็นงามด้วยนะคะ ว่าหนูจูโน่สวยกว่า ช่วยกันปรบมือให้ดังๆนะคะดิ้นเชียร์ค่ะ <laughs> น่ารักจังเลย ตอบอย่างภาคภูมิใจมากเลยนะคะ ค่ะ เออได้ข่าวว่าสื่อต่างชาติเขาเนี่ยก็ปลื้มเรามากใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าลงทุนมาทำข่าวถึงที่ประเทศเราเลยเหรอคะ
คือไม่ได้ทำข่าวที่ประเทศเราแต่จะทัก
อ๋อ
inbox มาค่ะ จะมาขอข้อมูล
อ๋อ เมื่อไม่กี่เดือนมานี้แม่ได้ข่าวว่าหนูเพิ่งไปแบบโพสต์ผลงานของหนูหรือว่าถ่ายแบบลง magazine ชื่อดัง
ล่าสุดนี้เองค่ะ เมื่อตอนวันเด็ก เพราะว่าเป็นคอลเลกชันต้อนรับวันเด็ก ก็จะมีน้องๆที่เป็นเด็กๆอะค่ะ
ค่ะ
มาสวมชุดแบบว่าจากวัสดุท้องถิ่น แล้วก็สิ่งของเหลือใช้
อ๋อ อุ๊ยตายแล้ว
เป็นคอลเลกชันต้อนรับวันเด็กค่ะก็
อ๋อนี่นี่นี่เรียกว่าหมดเล้าไก่หนูเลยไหมคะเนี่ย
ก็จะมีสุ่มไก่ห้างๆอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสแลม
ค่ะ
สแลมกันแดดเหมือนกัน แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นใช้แผ่นซีดี
ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้ว
อ๋อแผ่นซีดีนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็คือว่าจะเป็นคล้ายๆสแลมเหมือนกันเป็นผ้าเต็นท์นะคะ
อ๋อ อ่าอันนี้มันภาพพลาสติกเลยนะคะเนี่ยกันแดดกันฝนแล้วให้ใครใครคะเมื่อกี้นี้ใครใครคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เอาเมื่อกี้ก็จูโน่เหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
จู จูโน่อีกแล้วค่ะเอ๊ะจูโน่หนูไม่พ้นสันแลนกับสุ่มไก่อะไรพวกนี้นะคะ
<chuckles> ก็มีเอ่อเนี่ยค่ะ เป็นโฟมห่อแอปเปิลด้วย
ค่ะโอเคทั้งหมดก็มีชุดลง magazine อะไรไปคะ
ลิปแมกกาซีนค่ะ
อ๋อเหรอคะหนูคะหนูไปเอาความคิดเริ่มสร้างสรรค์ตรงไอ้นี่ไอ้นี่ก็น่าใช้ได้ไอ้นั่นก็น่าใช้ได้หนูเอามายังไงคะ
ก็เริ่มแรกเลยก็คือที่บ้านหนูอะคุณพ่อเขาจะชอบแบบว่าทำเล้าเป็ดเล้าไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มองไปอะไรก็ใช้ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วแบบว่าด้วยความที่ว่ากระเทยอะเนาะอาจารย์ก็คือแบบว่า <chuckles> มันจะแบบว่าวุบวับวับมองทุกอย่างเป็นสิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
มีคนเขาบอกกระเทยนี่อัจฉริยะเนาะเนาะ
ใช่ค่ะ
หนูเนี่ยเป็นตัวพิสูจน์เลยนะว่ากระเทยนี่เก่งจริงเลยนะคะหนูเคยคำนึงถึงต้นทุนไหมว่าชุดหนึ่งมันจะต้องสักกี่บาท
ขอบคุณค่ะ ที่ที่หนูที่มันสวมใส่ได้แล้วขายไปเนี่ยต้นทุนมันไม่เกินสามร้อยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันบางชุด
อ๋อแล้วมีคนมาซื้อไหมคะ
มีค่ะ เพราะว่าอย่างชุดชุดราตรีที่หนูทำเป็นชุดราตรีฟางข้าวก็จะมีผู้บริหารที่โรงแรมที่ภาคใต้ซื้อไป
เหรอ
ใช่ค่ะ
อย่างชุดของจูโน่นี่ทั้งหมดกี่บาทล่ะ
มันเสียแต่ค่ากาวค่ะอาจารย์แท่งละสิบบาท
อ๋อเหรอคะและอีหัวเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวตัวนี้ก็จะเป็นหอยค่ะ เปลือกหอยแมงภู่
ที่เขากินแล้วทิ้งแล้วตามถังขยะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
ว้ายล้างเกลี้ยงแบบไม่ใช่หัวแม่นี่เน่าอยู่น่ะ
ไม่ก็คือหนูเอาไปล้างทำความสะอาดก่อน
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็เอาไปตากแดดค่ะ
ถ้าจะขายชุดนี้นะคะจูโน่นั่งสวยๆลูกมีคนจะซื้อชุดแล้ว
<chuckles>
ขายแล้วจะขายของแล้วลูกเยืดเชิดนมหน่อยลูกอืมเซ็กซี่น่ะขายกี่บาทคะตั้งแต่หัวลงมาจนกระทั่งถึงที่ใส่เนี่ยค่ะ
ส่วนใหญ่กี้อะจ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 ะไม่ได้กำหนดก็คือแบบเหมือนจะจะคุยต่อรองกันก่อนว่าถูกใจเอ่อมี budget ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยสนใจจะให้ไงเพราะว่ามัน
อ๋อ
อาจจะแบบว่าคนอย่างลูกค้าที่แบบว่าชอบผลงานเราอะเขาจะแบบว่าให้คุณค่าทางความคิดของเรา
ใช่มันไม่สามารถมาตีได้ว่าต้นทุนกี่บาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้อความพึงพอใจใช่ไหมคะเออจูโน่คะหนูใส่แบบนี้คันไหมคะลูก
ใช่ค่ะ คันไหมคะ
คันเหรอแล้วหนูต้องอดทนใช่ไหมคะมันเป็นอาชีพเรานะอืมกีกี้คะมีคนเขาเมาส์มอยกันนะคะพอเวลาหนูโพสต์เนี่ยในโลกโซเชียลเขาก็เอาไปเหน็บแนมกันนะคะว่าไม่มีปัญญาจะคิดอะไรหรอกเขาบอกว่าหนูตามแบบมะเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้มะเดี่ยวเขาก่อนหน้าหนู
ใช่ค่ะ
เขาเอากระดาษทิชชูมาทำเป็นชุดเลื้อยยาวทำสารพัดเขาก็ของเศษๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
หนูมีความรู้สึกเป็นไงคะมีคนพูดแบบนี้
มันก็ไม่แปลกที่จะมีคนพูดแบบนี้ค่ะอาจารย์เพราะว่า
เนี่ยค่ะ โอ้ยใกล้กันจะดูสินะ
<chuckles> มันก็ไม่แปลกที่จะมีคนพูดแบบนี้เพราะว่ามะเดี่ยวทำมาก่อนถามว่าวัสดุตามท้องไร่ท้องนาจะมีอะไรอะคะอาจารย์ถ้าไม่ใช่พวกอุปกรณ์การเกษตรต้นไม้ใบหญ้าแต่ถามว่ารูปแบบในการทำชุดเอ่อรูปแบบของชุดอะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ค่ะ
เหมือนอย่างเอ่อแบรนด์เสื้อผ้ามันจะมีหลายแบรนด์ถูกไหมคะอาจารย์เขาจะใช้ผ้าตัวเดียวกันแต่เขาตัดแบบตัดแบบ
ค่ะ
ตัดเย็บแบบคนละสไตล์ จริง ๆ แล้วมันน่าจะมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะที่มีคนทำอย่างนี้เยอะๆ เพราะอย่างตัวกี้เนี่ยกี้ก็เปิดโอกาสอย่างมีน้องๆที่เขาสนใจ ก็คือทำชุดคล้ายๆกี้เนี่ยเขาจะส่งรูปมาทาง ไอ บี อ่าทาง inbox แล้วก็ให้เราช่วยโพสต์ให้ว่าเนี่ยเป็นผลงานของน้องของนี้กี้จะใช้ชื่อช่วงนี้ว่าช่วงผลงานจากทางบ้าน
อืม
ก็คือโพสต์แล้วก็แท็กชื่อน้องไปว่าเป็นผลงานน้องคนนั้นคนนี้เพราะว่าอย่างน้อยๆก็คือ
อืม เออเราก็เท่ากับว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นของเราคนเดียวเราก็แบ่งปันความคิดกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องถามน้องจูโน่ค่ะเวลาหนูได้แต่งชุดพันอย่างเงี้ยแล้วเขาก็โพสต์ไปโพสต์มาจูโน่สนุกไหม
สนุกครับ
เหรอทำไมเขาเด็กมันเกิดความรู้สึกมันสนุกแทนที่มันจะไปเล่นปั้นขี้วัวขี้ควายเขี่ยแมงกุจีหาเขียดขาคำอะไรเงี้ยทำไมเขามาเดินแบบนี้มันดูสนุกเด็กมันผิดปกติไหมคะ
ไม่ผิดปกติค่ะอาจารย์มันเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ คือเราเอ่อเด็กมีความชอบทางด้านนี้ก็คือ ก็คือว่าเราใช้เวลาอยู่ตรงนี้แต่เราไม่ได้แบบว่าบอกเด็กว่า เธอจะต้องแบบว่าแต่งแต่งหญิงอย่างนี้ไปตลอดแต่อันเนี้ยคือมันเป็นงานเป็นสิ่งที่เราทำนอกเหนือจากเอ่อเวลาเรียนแล้วก็นอกเหนือจากนั้นน่ะน้องยังเล่นซุกซนเหมือนทั่วไปอย่างเวลาที่บ้านสูบบ่อปลาอย่างเงี้ยหนูก็พาไปพากันไปจับปลาไปเล่นกองฟางไปเล่นทุ่งนาอะไรเงี้ยก็เล่นเหมือนปกติทั่วไปเพียงแต่ว่าถ้าเรามีเวลาที่ทำตรงนี้ได้เราก็ทำเพราะอย่างจูโน่เนี่ยวันจันทร์ถึงวันศุกร์คือไม่ได้มาหากี้เลยไปหาไปโรงเรียนแล้วก็ตอนเย็นก็เรียนพิเศษจะมาได้แค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ค่ะ อ๋อไปจับปลาเหรอคะ ต้องไปโรงเรียน อ๋อเหรอคะทำไมน้าน้ากีกี้พูดอะไรชวนทำอะไรจูโน่เชื่อหมดเลยทำไมเชื่อเขาหมดเลยล่ะลูก
เข้าใจดี
อ๋อเข้าใจดีเหรอหนูมีหลานกี่คนนะคะ
หนูมีหลานเป็นจูโน่ที่แบบว่าเป็นค่อนข้างที่จะเป็นลูกพี่ลูกน้องแล้วก็เจนนี่นี่ก็จะเป็นเครือญาติกันค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถามจริงๆค่ะในเครือญาติในกลุ่มเนี่ยเป็นแบบนี้กันเยอะเหรอคะ
เยอะนะคะรุ่นน้าหนูก็มี <chuckles>
อ๋อทำไมมันเป็นกันกลายพันธุ์กันหมดอย่างนี้ล่ะคะ
หนูว่าน้าหนูต้องแอบคายตะขาบไว้แน่เลยค่ะ
ว้ายมีใครตะขาบกันด้วยเหรอคะจูโน่เธอสวยแบบนี้เธอไปโรงเรียนเธอมีแฟนนะป่ะ
มีไหมคะ
มี
อ๋อจูโน่เธอมีแฟนด้วยเหรอแฟนเธอเป็นผู้ชายป่ะใช่ป่ะ
<laughs>
เขามาจีบเธอเหรอเหรอหรือยังไงเนี่ยเล่าซิเราอยากรู้ว่าเรา
<laughs>
เราสนใจอยากรู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
แปดปี
แปดขวบ
แฟนเธอก็แปดขวบเหมือนกันเหรอเรียนชั้นเดียวกันเหรอ
เช่นเดียวกัน
เหรออืมหน้าตาเขาหล่อป่ะว้ายอ๋อเนี่ยฉันละกลัวกลัวพอนั่งถามเด็กสนุกสนุกแบบนี้พวกเราก็สนุกแต่คนอื่นเขาก็ไม่เข้าใจเขาจะมองว่าพวกเราอ่ะชวนเด็กเสียหายกันไปหมดเธอคิดยังไงล่ะเรื่องแบบนี้
จริงๆเรื่องพวกเนี้ยมันมันบังคับกันไม่ได้อะค่ะอาจารย์
อืมค่ะ
อย่างเราบังคับเด็กผู้ชายมาแต่งตัวเราไปบอกเขาถึงบังคับยังไงเขาก็ไม่มามันเป็นความชอบส่วนบุคคลมันเป็นรสนิยมส่วนบุคคลอยากไม่อยากให้มองว่าเราเอ่อนำเสนอเด็กในจุดไหนให้มองว่าเราทำอะไรดีกว่าค่ะ
แต่คนเขาก็ไม่เข้าใจเขาหาว่าอีแก่อย่างเธอนี่แหละทำเสียพยายามเอาเด็กมาทำอย่างนี้อย่างนั้นให้มันดูวิตฐานเพื่อแลกไลค์เยอะๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเธอจะคิดยังไงล่ะ พ่อกับแม่หนูอนุญาตไหมคะให้หนูแบบชอบแบบนี้
อนุญาตไหมคะ
อนุญาต
ก็หาว่าอีแก่อย่างเธอนี่แหละทำเสีย พยายามเอาเด็กมาทำอย่างนี้อย่างนั้นให้มันดูวิตฐานเพื่อแลกไลค์เยอะๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเธอจะคิดยังไงล่ะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ เพราะว่ามันเราไม่ได้คิดแบบนั้น ก็คือสิ่งแรกที่อ่าสิ่งที่กี้อ่าทำทำเพจนี้ขึ้นมาคือหนึ่งอยากอยากนำเสนอการหยิบจับวัสดุที่อยู่รอบๆตัว
ค่ะ เออ
สองคืออยากนำเสนอชีวิตตามท้องไร่ท้องนาก็คืออยากให้คนที่มองน่ะในการสำนึกอ่ามองเห็นแล้วจะได้แบบว่ารู้สำนึกรักบ้านเกิด
ค่ะ แต่หนูบังคับเด็กมาแต่งตัวแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ได้บังคับค่ะ จูโน่บังคับไหมลูก
ไม่บังคับ
เสนอตัวอยากใส่เองเลยเหรอแล้วไปโรงเรียนเพื่อนๆไม่ล้อเหรอจูโน่มึงบ้าเปล่ามึงแต่งตัวแบบนี้อะไรเงี้ยมีเพื่อนล้อไหม
รอ
อ๋อแล้วเธอตอบเพื่อนว่ายังไงล่ะ
ตอบเพื่อนว่าไง จูโน่ตอบเพื่อนว่าไง ได้ตอบไหมหรือว่าไม่สนใจ
ไม่สนใจ
คือกี้วางแผนไว้แล้วว่าในอนาคตข้างหน้าอ่ะคือกี้จะไปเรียนตัดแบบเสื้อผ้าที่แบบใช้จากจริงๆใช่ค่ะ
อ๋อหนูจะไปเรียนเอาจริงเลย
แล้วก็จะแบบว่าทำเป็นโอท็อปชุมชน แล้วก็แบบเป็นแบรนด์เสื้อผ้าชุมชนทำจากเอ่อเสื้อผ้าเนี่ยออกแบบจากผ้าหม้อห้อม ผ้าไหม ผ้าฝ้าย ผ้าขาวม้าที่เป็นเอ่อผ้าของท้องถิ่น
ตอนนี้ก็สร้างชื่อแสดงไอเดียไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วตอนนั้นน่ะก็คือกี้จะค่อยๆกระจายรายได้ไป
เหรอคะจูโน่คะโตขึ้นหนูอยากเป็นนางแบบไหมคะหรือหนูอยากทำงานอะไรคะลูก
ค่ะ
อยากเป็นครูแล้วก็อยากมีร้านตัดชุดครับ
อยากเป็นครูแล้วก็มีร้านตัดชุดด้วยโอ้หนูอยากเปิดร้านเสื้อผ้าเหรอ แล้วหนูจะเย็บเองเป็นเหรอคะไม่ใช่หนูจะใส่อย่างเดียวอะ แล้วหนูจะไปหัดเย็บเสื้อผ้าไหมลูก
หัดไหม
หัด
เหรอคะพ่อกับแม่หนูอนุญาตไหมคะให้หนูแบบชอบแบบนี้
อนุญาตไหมคะ
อนุญาต
เขาพี่มีพี่น้องกี่คนนะจูโน่
มีน้องสาวหนึ่งคนค่ะ
อ๋อจูโน่เป็นลูกคนโตเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีน้องสาวอีกคนน้องสาวสวยเท่าจูโน่ไหม
สวยเท่าปะ
สวย
สวยเท่าไหมหรือว่าสวยกว่า
สวย
น้องสาวก็สวยเหรอ สวยจริงเหรอ
สวยค่ะน้องเจนนี่สวย
สวยเหรอคะ
ค่ะ
เขาสองคนพี่น้องมีความรักสวยรักงามเหมือนกันหมดไหมคะ
เหมือนกันค่ะ ก็คือแบบว่าเวลาน้องแต่งตัวพี่ก็จะแต่งตัวให้น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เหรอคะบ้านที่เขาอยู่ล่ะคะที่โพสต์กันไปแล้วทำให้ประชาสัมพันธ์เป็นที่รู้จักคือตำบลอะไรจังหวัดอะไรคะ
อ่าหมู่บ้านท่าหลวง ตำบลท่าหลวง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อ๋อโคราชใกล้คืบเดียวแค่นี้จากกรุงเทพไปก็แป๊บเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้องกีกี้คะหนูมีอะไรอยากจะบอกบรรดาแฟนแฟนคลับของหนูไหมคะที่เขาติดตามหนูอะค่ะ
ค่ะ ก็
กล้องนี้ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นกี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกทุกแรงผลักดัน ทุกๆกำลังใจที่ทำให้กี้กับน้องๆนะคะ มาประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งจนถึงตรงนี้ แล้วกี้ก็อยากจะพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ หรือว่ามีอาจารย์ตัดเสื้อท่านใดนะคะ <laughs> ที่แบบว่าจะ เอ่อ มีความกรุณาอุปการะเอ่อช่วยสอนการตัดเสื้อผ้าให้กี้ก็จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามได้ที่กีกี้ จูโน่นางฟ้าบ้านนานะคะ ไอ จี กีกี้ จูโน่ค่ะ
จูโน่พูดภาษาโคราชทักทายคุณผู้ชมให้เราหน่อยสิเราอยากได้ภาษาโคราช
อ่ะพูดภาษาโคราช
สวัสดีจ้ะช่วยเป็นกำลังใจให้จูโน่ได้จ้ะ
อ่ะโอเคค่ะเขาอุตส่าห์พูดนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยตอนนี้มีผลงานอะไรที่อยากประชาสัมพันธ์และอัปเดตไหมคะจะมีชุดใหม่หรือว่าจะลง magazine หรืออะไรยังไงไหมคะ
ก็ตอนนี้ค่ะคือกี้กับน้องเนี่ยกำลังทำโปรเจกต์ก็คือแบบว่าจะทำเวทีกันขึ้นมาเองเวทีแคทวอล์กขึ้นมาเองแล้วก็จะทำเป็นแบบว่าเสื้อผ้าเซ็ตขึ้นมาเองก็คือแต่เวทีจะอยู่กลางทุ่งนาเลย
อ๋อ
ก็คือแบบว่าจะช่วยกันทำเวทีก็จะทำเองจะตอกตะปูตีตะปูเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แล้วเขาจะดูผลงานยังไงคะหนูก็จะผ่านทางแฟนเพจ
ก็หนูจะแบบว่าโพสต์เป็นรูปทางแฟนเพจแล้วก็เป็นไลฟ์สดเดินแบบทางแฟนเพจค่ะ
ไลฟ์สดทาง Facebook เลย
ใช่ค่ะ
โอ้เอาสิคะตายตายหนูเก่งในทุกด้านเลยนะคะยังไงอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
ฝากน้องเยาวชนให้อยู่ในกรอบแล้วก็อย่าลืมส่งเสียให้เขาได้ร่ำได้เรียนนะคะไม่ใช่เขามาเดินมากจนเขาไม่เรียนหนังสือหมดอนาคต
ค่ะ ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่การเรียนค่ะอาจารย์
นะคะอาจารย์ฝากหนูนะคะค่ะขอบคุณค่ะล่ำลากันนะคะน้องจูโน่ขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเดียนว่าคนไทยเรานะคะเป็นคนที่มีหัวคิดค่ะไม่เชื่อลองติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุนเด็กทีมนี้สิคะนี่แหละค่ะรายการยิ่งศักดิ์
ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยิ่งแซ่บค่ะติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทางช่อง เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะวันนี้เดียนลาคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ อยากเห็นโพสต์อีกทีหนึ่งอะ
โพสต์แบบ
ได้มาในโพสต์ฉันดูอีกทีเซผู้ชายมาสนใจแล้วมาจีบอาจารย์มีไหมคะ
ไม่ต้องเขิน โพสต์
มีทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ผมจะบอกเขาไปเลยว่าไม่ได้ชอบผู้หญิงชอบผู้ชาย
หรอ หรอคะอุ๊ยอาจารย์ก็พรหมจารีอะสิ
ต้องครับ เสียไปตั้งนานแล้วเนี่ยซันนี่ยูโฟพาเที่ยวแล้ว
ว้ายตายแล้ว น้องแพทจะมีอะไรร้ายแรงมากกว่านี้ไหมคะ
เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ของเด็กที่เกิดจะส่งผล
ค่ะ
มีเหตุให้เห็นชัดเจนในช่วงเดือนมีนาจะแตกหักจะร้ายจะมีปัญหาจะวุ่นวายเนี่ยจะอยู่ในช่วงเดือนมีนา